สวัสดีครับพี่น้องในอาณาจักรพระเจ้าวันนี้ก็เรียนรู้จากพระคัมภีร์ของพระองค์กันต่อนะผมในช่วง 40 วันนี้ที่พระเจ้าอยากจะเปิดเผยสำแดงให้เราลงลึกในความจริงของพระองค์ให้เป็นชีวิตของเรามากขึ้นและมากขึ้นนี่ไม่ใช่การสอนที่เรากำลังเอาความรู้เข้าหัวสมองเพื่อที่เราจะพยายามดำเนินชีวิตด้วยกำลังของเรานะครับแต่ว่าเวลาที่เราปลดปล่อยการสอนแบบอาณาจักรของพระเจ้ามันมีการเจิมอะไรบางอย่างปลดปล่อยออกไปในฝ่ายวิญญาณเพราะฉะนั้นเวลาพี่น้องฟังถ้อยคำนี้รับด้วยความเชื่อในฝ่ายวิญญาณครับผมไม่ได้จดจำเข้าสมองรับด้วยสิ่งที่พระเจ้ากำลังส่งต่ออะไรบางอย่างในฝ่ายวิญญาณสัมผัสท่านเพื่อที่ถ้อยคำนั้นนะมันจะไม่เป็นถ้อยคำที่ท่านฟังแล้วก็พยายามคิดตามแต่เป็นถ้อยคำที่ท่านรับจากฝ่ายวิญญาณเป็นการส่งต่อการเจิมของพระเจ้าเข้าไปในฝ่ายวิญญาณของท่านและให้มันเกิดเป็นชีวิตจริงนะครับผมสำหรับวันนี้อยากจะพูดในเรื่องของประโยคที่เราน่าจะเคยได้ยินครับเวลาที่ พี่น้องบางคนหรือว่าผู้นำบางคนในอาณาจักรพระเจ้าชอบพูดนะครับที่บอกว่า Kingdom of God is now มันแปลว่าอะไรครับผม Kingdom of God ก็คืออาณาจักรของพระเจ้าเนาะ now ที่แปลว่าณบัดนี้หรือว่าเวลานี้นะผม Kingdom of God is now อาณาจักรของพระเจ้ามันคือเวลานี้มันคือวินาทีนี้ในสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ท่านได้จดจ่อกับพระเจ้านะผมมากกว่าการที่ไปจมปลักอยู่ในอดีตและมากกว่าการที่เราจะกังวลกวายไปถึงอนาคตพระเจ้าอยากให้อาณาจักรของพระองค์เป็นจริงกับเราณวินาทีนี้โดยที่ท่านไม่ได้กังวลกวายถึงอนาคตและก็ไม่ได้จมปลักกับสิ่งที่เรียกว่าอดีตที่ผ่านพ้นมาที่มันไม่ได้มาจากพระเจ้านะผมวันนี้อาจจะไปดูในเรื่องราวของคนของพระเจ้า คนหนึ่งหรือสองคนนะครับผมเอาเป็นว่ามาเปิดกันเลยดีกว่านะผมอยู่ในเล่มผู้วินิจฉัยนะผมไม่รู้ว่าพี่น้องเปิดเล่มนี้บ่อยแค่ไหนนะครับผู้วินิจฉัยบทที่13ครับผมมา ได้บอกแบบนี้นะครับว่าข้อที่1เลยนะ คนอิสราเอล ได้ทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายตาของพระยาเวห์อีกแล้วนะครับอีกรอบหนึ่งคือมีคำว่าอีกเนี่ยแปลว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็มีช่วงเวลาที่เขาล้มลงในทางของพระเจ้าแล้วก็กลับใจใหม่แล้วก็ตามเนื้อหนังอีกรอบนึงแล้วก็มากลับใจใหม่วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมและตอนต้นบทที่13ก็มีการบอกว่า คนอิสราเอลครับชนชาติของพระเจ้านะได้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องในสายตาของพระเจ้าอีกแล้วดังนั้นพระเจ้าครับพระยาเวห์จึงอนุญาตครับที่จะมอบพวกเขาไว้ในมือของคนฟิลิสเตียก็คือพระเจ้าโอเคในเมื่อผู้คนไม่ดำเนินในทางของพระเจ้าแปลว่าเขาปฏิเสธการปกครองของพระเจ้าเขาปฏิเสธการปกป้องพิทักษ์รักษาของพระเจ้าและเมื่อพระเจ้าไม่ได้ปกป้องพิทักษ์รักษาเขาเพราะเนื่องจากคนของพระเจ้าปฏิเสธไม่ฉันขอทำตามทางของเนื้อหนังของตัวเองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระเจ้าก็อนุญาตให้ ศัตรูของเขานะคนฟิลิสเตียที่อยู่ในแผ่นดินใกล้ๆกับกันกับประเทศอิสราเอลเนี่ย มาทำการยึดนะครับยึดแบบไม่ได้ถล่มประเทศนะผมแต่ว่าให้อยู่ภายใต้การกดขี่ข่มเหงของคนฟิลิสเตียครับเป็นเวลา40ปีนะผมทีนี้ข้อที่2มีชายคนหนึ่ง เป็นชาวเมืองโสราคนเผ่าดานชื่อมาโนอาโอเคตอนนี้กำลังพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งละชื่อมาโนอาซึ่งพี่น้องรู้อยู่แล้วเนาะอิสราเอลแบ่งเป็นเผ่ามีทั้งหมด12เผ่า ตอนนี้กำลังพูดถึงคนคนหนึ่ง ที่มาจากเผ่าที่ชื่อว่าเผ่าดานนะผมเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่ชื่อว่ามาโนอา และภรรยาของมาโนอาเนี่ยเป็นหมันไม่มีลูก ข้อที่3นะผมทูตของพระยาเวห์มาปรากฏกับผู้หญิงคนนั้น และก็กล่าวแก่นางว่านี่แน่เจ้าเป็นหมันไม่มีบุตรแต่เจ้าจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย ฉะนั้นบัดนี้จงระวังอย่าดื่มเหล้าองุ่นอย่าดื่มของมึนเมาอย่ากินของมลทินทุกอย่างเพราะนี่แน่เจ้าจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายอย่าให้มีดโกนถูกศีรษะของเขาเพราะเด็กคนนี้จะเป็นนาสีแด่พระเจ้าตั้งแต่เกิดและเขาจะเริ่มช่วยกู้คนอิสราเอลให้พ้นจากมือของคนฟิลิสเตีย โอเคตอนนี้อยู่ดีๆทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาปรากฏกับภรรยาของมาโนอาโอเคมาโนอานะมีภรรยาคนหนึ่งซึ่งพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าภรรยาของมาโนอาชื่ออะไรแต่ทูตสวรรค์มาหาภรรยาของมาโนอาและบอกว่า ได้เวลาแล้ว ที่เธอจะตั้งครรภ์นะผมปกติแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นหมันเนาะก็คือมีลูกยากเนาะและตอนนี้พระเจ้าได้ส่งทูตสวรรค์ของพระองค์มาบอกว่าพระองค์พร้อมแล้วที่จะเปิดครรภ์ ได้เวลาแล้วที่จะตั้งครรภ์และจะคลอดบุตรชายออกมานะผมและก็พระเจ้าได้บอกแล้วก็เผยพระวจนะล่วงหน้าว่าบุตรชายคนนี้นี่แหละ ที่จะเป็นคนโตมาในด้านฝ่ายวิญญาณและโตมาเป็นคนของพระเจ้าเป็นวีรบุรุษแห่งความเชื่อและจะช่วยกู้คนอิสราเอลให้พ้นจากมือของศัตรูก็คือคนฟิลิสเตียที่กดขี่ข่มเหงอิสราเอลณตอนนี้นะผม ทีนี้สิ่งเกิดขึ้นคือโอเค ถ้อยคำของทูตสวรรค์ได้บอกว่า มีสิ่งที่ท่านต้อง สัตย์ซื่อกับพระเจ้าณตอนนี้นะโอเคฟังสิ่งที่ท่านต้องสัตย์ซื่อคือ ตอนนี้ในขณะที่ถ้อยคำของพระเจ้ากำลังทำให้ท่านตั้งครรภ์เพื่อออกผลหรือว่าคลอดลูกออกมาเป็นคนของพระเจ้าในการช่วยกู้อิสราเอลในการช่วยกู้คนของพระองค์เนี่ย จงสัตย์ซื่อกับพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ท่านทำณเวลานี้ก็คืออย่าดื่มเหล้าองุ่นอย่าดื่มของมึนเมาอย่ากินของมลทินนะผม โอเค และเมื่อคลอดลูกออกมาแล้วอย่าให้มีดโกน ถูกศีรษะของเขาก็คือไม่ต้องโกนหัวนะครับผมปล่อยให้ไว้ผมยาวนะผมอันนี้เด็กคนนั้นจะเป็นนาสีอันนี้อาจจะไม่ได้ลงลึกเรื่องของนาสีนะผมแต่ว่ามันจะมีรายละเอียดในพระธรรมกันดารวิถีบทที่6ว่าความหมายของนาสีคืออะไรนาสีนะครับหมายถึงคนที่เลือกที่จะขอปลีกตัวเองออกจากหนทางของโลกนี้ชั่วขณะเพื่อจดจ่อกับพระเจ้า 100% คือเอาแบบนี้ครับพี่น้องคือ ในวัฒนธรรมของอิสราเอลอ่ะมันจะมีกฎบัญญัติของพระเจ้าข้อหนึ่งซึ่งเรียกว่ากฎนาสีปกติอิสราเอลหรือว่าคนของพระเจ้าใช่ไหมชาวอิสราเอลก็จะดำเนินชีวิตตามปกตินี่แหละมีอาชีพทำโอเคทำงานแล้วก็ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเชื่อในพระเจ้าด้วยประมาณแบบนี้แต่ทีเนี้ยพระเจ้าบอกว่าใครก็ตามที่อยากจะมีช่วงเวลาพิเศษในการจดจ่อกับพระเจ้าแบบว่า 100% เนี่ย เขาสามารถปฏิญาณตนให้เป็นนาสีได้นาสีก็คือแปลความหมายก็คือผู้ที่ขอแยกตัวออกมาจากการจดจ่อสิ่งต่างๆที่เป็นของโลกนี้เพื่อจดจ่อกับพระเจ้ามากขึ้นกฎของนาสีครับที่อยู่ในกันดารวิถีบทที่6ก็จะมีบอกครับเช่นอย่าดื่มเหล้าองุ่นนะผมอย่ากินของมึนเมา ไว้ผมยาวให้เป็นสัญลักษณ์นะผมคือไม่จดจ่อในสิ่งใดจดจ่อกับพระเจ้าทุกวันเป็นหลักนะผมอันนี้ก็จะเป็นกรณีพิเศษซึ่งแต่ละคนแล้วแต่เลยว่าคนอิสราเอลจะปฏิญาณกับพระเจ้าในการเป็นนาสีนานเท่าไหร่ก็ได้จะ3วันจะ1ปีจะ6เดือนแล้วแต่นะผมอันนี้ก็จะขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับผมแต่ว่า สำหรับลูกของ มาโนอาและผู้หญิงคนนี้พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเลือกเด็กคนนี้ให้เป็นนาสีตั้งแต่เกิดเลยคือเขาไม่ต้องเลือกเองแต่พระเจ้าบอกว่าให้เด็กคนนี้ได้เกิดมาเป็นนาสีคือถูกแยกไว้เพื่อพระทัยของพระเจ้าโดยเฉพาะจริงๆแล้วนี่เป็นภาพที่เปรียบเทียบในฝ่ายวิญญาณเนาะคือในอดีตอย่างที่เรารู้เนาะคนอิสราเอลในสมัยพันธสัญญาเดิมเขาไม่ได้ปรารถนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าขนาดนั้นพระเจ้าเลยอนุญาตโอเคให้เขาแบบว่าได้มีช่วงเวลาที่เขาอยากจะดำเนินชีวิตในการจดจ่อทางของเขาเองก็ได้แต่ว่าอย่าลืมนะว่าอย่าลืมที่จดจ่อกับพระเจ้าพี่น้องจำกฎบัญญัติเรื่องวันสะบาโตได้ไหมครับผมวันสะบาโตที่บางทีเราเคยได้ยินว่าจะต้องมาโบสถ์ทุกวันเสาร์หรือวันอาทิตย์อะไรประมาณแบบนั้นกฎบัญญัติในพันธสัญญาเดิมก็มีแบบนี้ว่าโอเคอิสราเอลของพระเจ้าชนชาติยิวของพระเจ้าคุณอยากจะทำอะไรก็ได้ดำเนินชีวิตตามทางของคุณเองตลอด6วันแต่วันที่7วันสะบาโตนะให้ท่านเข้ามารวมตัวกันเพื่อจดจ่อที่พระเจ้าจริงๆแล้วพระเจ้าอยากให้เราจดจ่อกับพระองค์แค่1วันต่อสัปดาห์หรือเปล่าจริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจในพันธสัญญาใหม่พระเจ้า จะบอกชัดเจนเลยว่าพระองค์อยากให้เราจดจ่อกับพระองค์ทุกวันเพราะฉะนั้นวันสะบาโตครับหรือว่าวันที่เป็นวันบริสุทธิ์วันที่เราได้จดจ่อกับพระเจ้าวันที่เราได้พักสงบอยู่ในพระเจ้าไม่ใช่แค่วันอาทิตย์ไม่ใช่แค่วันเสาร์แต่คือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกวันคือสะบาโตนะครับผม ทีนี้ โอเค มาเปิดประเด็นเรื่องของนาสีก็คือพระเจ้ากำลังจะบอกว่าคนที่พระเจ้าเรียกให้เป็นนาสีฝ่ายวิญญาณจริงๆแล้วคือเราทั้งหลายทุกคน นาสีในฝ่ายวิญญาณคือเราทั้งหลายทุกคนจริงๆแล้วนะครับผมในอดีตพันธสัญญาเดิมอย่างที่บอกว่าอิสราเอลไม่ได้ปรารถนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าพระเจ้าเลยให้เขาได้มีโอกาสเลือกเลยว่าคุณอยากจะ มีช่วงเวลาที่ได้จดจ่อกับพระเจ้าไหมเพราะปกติแล้วอิสราเอลก็ไม่ค่อยจดจ่อเรื่องราวของพระเจ้าจดจ่อสารวนอยู่กับเรื่องของโลกเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าถ้าใครก็ตามอยากจะมีช่วงเวลาพิเศษเลยแบบไม่ใช่แบบว่าวันสะบาโตไม่ใช่แค่วันเสาร์หรือวันอาทิตย์แต่เป็นทุกๆวันให้เขาปฏิญาณตัวเป็นนาสีแล้วก็ต้องทำตามกฎบัญญัติของพระเจ้าว่าเขาทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้แต่ทีเนี้ยเปรียบเทียบในฝ่ายวิญญาณคือจริงๆแล้วพระเจ้าอยากให้เราเข้าสู่การเป็นนาสีในฝ่ายวิญญาณ 100% คือละจาก ความปรารถนาต่างๆของโลกและเนื้อหนังและจดจ่อที่สิ่งดีงามที่พระเจ้าให้แต่เพียงผู้เดียวนะครับผมลูกคนนี้พระเจ้าเลือกให้เขาเป็นพิเศษเลยคือปกติอิสราเอลจะต้องมาด้วยความสมัครใจเนาะแต่พระเจ้าได้เลือกลูกคนนี้ที่อยู่ในท้องของภรรยาของมาโนอาให้เป็นนาสีของพระเจ้าตั้งแต่เขาอยู่ในครรภ์เลยด้วยซ้ำนะผมพระเจ้าจะให้เขาเป็นพิเศษในการที่เขาจะได้ดำเนินชีวิตในการจดจ่อกับพระเจ้าตั้งแต่คลอดออกมาเลยทีนี้ อาจจะขอข้ามบางข้อนะผมทีนี้พอหลังจากทูตสวรรค์บอกกับภรรยาของมาโนอาแล้วว่าจะคลอดบุตรชายนะผมโอเคระวังไว้ละเว้นจากเรื่องเครื่องดื่มมึนเมาเหล้าองุ่นนะผมเอ๊ะแต่อิสราเอลก็กินเหล้าองุ่นเป็นปกติไม่ใช่เหรอใช่ครับผมคือเหล้าองุ่นก็เป็นเครื่องดื่มชั้นดีในสมัยนั้นนะไม่แปลกที่คนเขาจะชอบกันแต่มันง่ายต่อการที่พอเราดื่มเหล้าองุ่นปั๊บเราจะแบบว่าเริ่มติดใจในรสชาติและนำไปสู่การเมามายได้ง่ายนะครับผมเพราะฉะนั้นพระเจ้าเลยบอกว่าห้ามจากสิ่งนี้ไปเลยดีกว่านะครับผมนั่นคือสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้ภรรยามาโนอาทำนะครับผมในขณะที่เธอตั้งครรภ์ดูแลลูกในครรภ์เนี่ยให้เธอทำสิ่งนี้นะครับผมระวังในเรื่องของการรับประทานอาหารต่างๆดูแลสุขภาพให้ดีนี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกนะครับผมทีนี้ อาจจะอ่านแค่บางข้อนะผม ข้อ6เนี่ยก็จะเป็นตอนที่ ภรรยาของมาโนอานะไปบอกมาโนอาว่าเธอได้เจอกับทูตสวรรค์และทูตสวรรค์บอกอะไรกับเธอบ้างนะผมทีนี้ข้อ8มาโนอาครับฝ่ายสามีเนาะก็เลยวิงวอนต่อพระเจ้าวิงวอนต่อพระยาเวห์ข้าแต่องค์เจ้านายโปรดให้คนของพระเจ้าเนี่ยผู้ซึ่งพระองค์ใช้มานั้นมาหาข้าพระองค์ทั้งสองอีกเพื่อสอนข้าพระองค์ว่าควรจะทำอย่างไรแก่เด็กที่จะเกิดมานั้น เฮ้ยคือแบบว่าทูตสวรรค์ ปลดปล่อยถ้อยคำกับของพระเจ้ากับภรรยาของมาโนอาแค่กับผู้หญิง เท่านั้นแต่ สามีเนี่ยคุณมาโนอาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยคือเขาเลยอธิษฐานขอวิงวอนจากพระเจ้าว่าพระเจ้ามาปรากฏแก่ข้าพระองค์หน่อยข้าพระองค์อยากได้รับรู้อยากได้ยินเสียงของพระองค์จริงๆนะผม และทีเนี้ยข้อ9พระเจ้าก็ฟังเสียงของมาโนอาก็คือรับฟังโอเคเมื่อเขาร้องทูลขอโอเคเราก็จัดให้ ทูตของพระเจ้าครับทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็มาหาผู้หญิงคนนั้นอีกนางนั่งอยู่ที่กลางทุ่งนา แต่มาโนอาครับสามีของนางไม่ได้อยู่ด้วย พอผู้หญิงคนนั้นเจอทูตสวรรค์ปั๊บข้อที่10ครับหญิงคนนั้นก็รีบวิ่งไปบอกสามีเลยไปบอกมาโนอาเลยว่านี่แน่บุรุษผู้นั้นน่ะ ที่เมื่อวันก่อนเขามาปรากฏกับฉันน่ะตอนนี้มาปรากฏกับฉันอีกรอบหนึ่งแล้วเอาละข้อ11มาโนอาก็เลยลุกขึ้นตามภรรยาไปครับผมเมื่อมาถึงบุรุษ คนนั้นมาโนอาก็เลยกล่าวว่าเฮ้อท่านเป็นบุรุษผู้ที่พูดกับผู้หญิงคนนี้เหรอก็คือเมียของเขานะ ผู้นั้นก็เลยตอบว่าใช่เราเอง มาโนอาครับข้อ12แล้วมาโนอาก็เลยกล่าวว่าเมื่อถ้อยคำของท่านเป็นจริงแล้วแล้วชีวิตของเด็กคนนี้จะเป็นยังไงเขาจะทำอะไรแล้วเด็กคนนี้ลูกของเขาจะโตมาเป็นแบบไหนเราจะต้องเลี้ยงดูเขาแบบไหนคือมาโนอามีคำถามเยอะแยะมากมายเลยสำหรับการที่เด็กคนนี้จะเกิดมาคลอดออกมาแล้วแล้วจะต้องยังไงต่อเราจะต้องส่งเขาไปเรียนที่ไหนแล้วเราจะเลี้ยงดูชีวิตเขายังไงอะไรประมาณนี้หลายสิ่งหลายอย่างเลยเยอะแยะมากมายเลยในสิ่งที่มาโนอาถามนะผมแต่ข้อ13ทูตของพระยาเวห์ครับทูตสวรรค์ได้บอกกับมาโนอาว่าทุกสิ่งที่เราได้บอกกับผู้หญิงคนนั้นก็คือภรรยาของท่าน ให้นางใส่ใจ ให้นางใส่ใจปฏิบัติ อย่าให้นางกินสิ่งใดๆที่มาจากเถาองุ่นอย่าให้นางดื่มเหล้าองุ่นหรือของมึนเมาอย่ากินของมลทินทุกอย่างให้นางปฏิบัติตามทุกสิ่งที่เราสั่งไว้ ท้ายที่สุดแล้วมาโนอาอาจจะคิดว่าฉันก็ได้ยินจากภรรยาแล้วนะว่าภรรยาได้รับถ้อยคำจากพระเจ้ายังไงบ้างในการเลี้ยงดูเด็กในครรภ์อย่าแตะ ของมึนเมาอย่าแตะสิ่งที่เป็นมลทินอย่ากินเหล้าองุ่นอะไรประมาณแบบนี้นะครับผมเขาอาจจะคาดหวังว่าโอเคมาโนอาแล้วถ้าคลอดออกมาแล้วแล้วจะยังไงต่อแล้วมีทิศทางอะไรที่เราจะต้องทำยังไงต่อแล้วเราจะดำเนินชีวิตยังไงต่อเพราะว่าโอเคอันนี้มันแบบว่า คือภรรยาเป็นหมันมาตั้งนานแล้วเราแทบจะไม่มีหวังเลยที่จะมีลูกไม่มีหวังเลยที่จะเกิดผลในการมีลูกออกมาแต่ตอนนี้พอลูกมาปั๊บแล้วเราจะทำยังไงต่อถึงจะเกิดผลต่อเพราะว่าท่านเผยชนะได้ว่าพระเจ้าให้เผยชนะผ่านทูตสวรรค์ว่าเด็กคนนี้จะเติบโตเป็นคนของพระเจ้าและจะช่วยกู้อิสราเอลออกจากการเป็นทาส ที่ฟิลิสเตียศัตรูเนี่ยมาข่มเหงนะผมและยังไงต่อแต่ว่าสิ่งที่ทูตสวรรค์องค์นี้ตอบครับตอบเหมือนเดิมเลยตอบเหมือนเดิมกับตอนแรกนะผม แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาก็คือจงใส่ใจบางครั้งนะครับผมเราก็เป็นแบบนี้ครับผม พระเจ้ามีถ้อยคำของพระองค์มาถึงเราแล้วในเวลานี้และพระเจ้าอยากให้เราสัตย์ซื่อกับพระองค์ณวินาทีนี้ณเวลานี้อย่างที่เราบอกตอนต้นคลิปเนาะ Kingdom of God is now อาณาจักรของพระเจ้าคือเวลานี้แต่หลายครั้ง อาณาจักรของพระเจ้าในชีวิตของพี่น้องบางครั้งก็คือในอดีตฉันยังหวนคิดถึงเรื่องในอดีตเลยอันนี้มันใช่อาณาจักรพระเจ้าหรือเปล่าจมปลักในเรื่องอดีตที่มันผ่านมาแล้วแล้วก็กลับไปแก้ไขไม่ได้แต่เราก็ยังรู้สึกกล่าวโทษตัวเองอยู่ดีทั้งที่พระเจ้า ปรารถนาที่จะลบในสิ่งที่มันผิดพลาดเพื่อให้เราจดจ่อกับพระเจ้าในปัจจุบันนี้และดำเนินไปต่อกับพระเจ้าได้ หรือบางคนครับอาณาจักรพระเจ้าในชีวิตของท่านก็เป็นแบบนี้ก็คือเป็นอาณาจักรในอนาคต ที่ยังมาไม่ถึงและท่านก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและท่านก็กระวนกระวายและคิดไปล่วงหน้าแล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นหรือบางทีท่านก็คิดมากเกินไปเฮ้ยและถ้ามันไม่เป็นแบบนั้นมันจะเป็นแบบไหนพระเจ้าจะนำลูกเป็นแบบไหนแล้วเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นไหมหรือว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นแล้วคนคนนั้นจะเป็นยังไงในชีวิตผมจะเป็นยังไงและก็อาณาจักรของพระเจ้าก็ในชีวิตของท่านก็คือไม่บังเกิดขึ้นจริงเลยเพราะอาณาจักรของพระเจ้าคือเวลานี้ พระเจ้าอยากให้ท่านจดจ่อกับพระองค์ในเวลานี้บางครั้งครับสถานการณ์ในโลกนี้หรือว่าวิญญาณชั่วหรือคำโกหกมักจะปลดปล่อยถ้อยคำที่ทำให้เรากระวนกระวายไปสู่อนาคต ที่ยังมาไม่ถึง และบางครั้งถ้อยคำการโกหกจากวิญญาณชั่วก็ทำให้เราไปจมปลักอยู่ในอดีตที่เราเคยทำผิดพลาด และเราก็ยังกล่าวโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีกแทนที่จะมองในปัจจุบันว่าและพระเจ้าเรียกท่านในปัจจุบันนี้ให้มองตัวท่านเองแบบไหน พระเจ้าไม่อยากให้เรามองตัวเราเองตามสายตาที่มาจากเนื้อหนังของเรา พระเจ้าอยากให้เรามองชีวิตของตัวเราเองแบบที่พระเจ้าทรงมองเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจดจ่อกับอาณาจักรพระเจ้าคือณเวลานี้ เหมือนกับเรื่องราวที่เราเพิ่งอ่านไปเมื่อกี้ครับผม มาโนอานะผมมีหลายคำถามมากมายเลย ทั้งที่สิ่งที่เขาควรจะจดจ่อกับพระเจ้าคือพระเจ้ากำลังพูดอะไรกับเขาให้เขาจดจ่อในเวลานี้ บางทีนะผมเรายังไม่สามารถไปถึงจุดๆนั้นได้หากเรายังไม่สัตย์ซื่อกับพระเจ้าเวลานี้ก่อนบางครั้งเรารู้สึกว่าพระเจ้าผมอยากจะได้คำตอบจากพระเจ้าว่าแล้วอนาคตจะเป็นแบบไหนแล้ว ชีวิตผมถัดจากนี้จะเป็นยังไงพระเจ้าเคยเผยพระวจนะกับผมว่าโอเคพระเจ้าจะเสริมสร้างผมแล้วก็โอเคแผนการในชีวิตของพระเจ้าเป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพเป็นแผนการที่ดีแผนการของพระเจ้าในชีวิตของเราอะยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะคิดฝันได้แต่ที่เราเห็นตัวเองในปัจจุบันนี้ทำไมรู้สึกมันห่างไกลกับคำว่ายิ่งใหญ่ในอาณาจักรพระเจ้าเหลือเกินนะผมแต่ว่า ต้องขอบอกนะว่าชีวิตฝ่ายวิญญาณของผู้คนมากมายในพระคัมภีร์หรือว่าชีวิตฝ่ายวิญญาณของผู้คนมากมายที่พี่น้องเห็นในอาณาจักรพระเจ้าที่เขาเติบโตในฝ่ายวิญญาณและไปกับพระเจ้าและเห็นความเป็นพระเยซูคริสต์ออกมาจากเขามันเกิดจากการที่เขาเริ่มต้นที่จะสัตย์ซื่อกับพระเจ้าในทุกๆวันทุกวินาที สิ่งที่เราควรสัตย์ซื่อกับพระเจ้าอย่างแท้จริงคือสัตย์ซื่อกับพระองค์ณวินาทีนี้เวลานี้นะผม อดีตที่มันผ่านพ้นไปแล้วไม่ว่าจะเคลื่อนตามกับพระเจ้าอย่างถูกต้องก็ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เราเคลื่อนอย่างถูกต้องกับพระเจ้าในอดีตที่ผ่านมาและในส่วนที่เราผิดพลาดในอดีต กลับใจใหม่กลับใจใหม่ในปัจจุบันนี้และก็อย่าให้อดีตที่มันผิดพลาดนั้นเป็นสิ่งที่มาหลอกหลอนท่านจนทำให้ท่านไม่สามารถจดจ่อกับถ้อยคำของพระเจ้าณวินาทีนี้ได้วิญญาณชั่วชอบให้เราเอาความคิดของเราไปจดจ่อกับสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้วในอดีตหรือไม่ก็กังวลกวายไปถึงอนาคต และทำให้เราพลาดจากเสียงที่พระเจ้ากำลังพูดกับเราในเวลานี้จริงๆพระเจ้ามีถ้อยคำให้กับมาโนอาและภรรยาแล้วนะในสิ่งที่เขาควรทำคือดูแลครรภ์ เด็กในครรภ์ให้ดีๆอย่าดื่มเหล้าองุ่นอย่าทำนั่นอย่าทำนี่ถ้อยคำของพระเจ้ามาแล้วไง สัตย์ซื่อรับเอาถ้อยคำนี้เพื่อจะเป็นชีวิตแก่ท่าน นี่คือสิ่งที่ควรจะสัตย์ซื่อแต่พอมาโนอาแทนที่จะจดจ่อกับถ้อยคำของพระเจ้าที่มาถึงเขาในเวลานี้กลับไปคิดถึงอนาคตและเด็กคนนี้จะเป็นยังไงต่อเรียบร้อยเลยครับ เขาก็พลาดจากเสียงของพระเจ้าณปัจจุบันนี้เรียบร้อยแล้วเมื่อเราพยายามจะไขว่คว้าถึง อะไรบางอย่างที่อยู่ในอนาคตโดยที่พระเจ้ายังไม่ได้บอกให้เราไปจดจ่อกับสิ่งเหล่านั้นเลยพระเจ้าอยากให้เรา เรียนรู้ที่จะวางใจในพระเจ้า วางใจในระดับที่ว่าพระเจ้าทรงรู้เหตุการณ์ทุกอย่างมาหมดเรียบร้อยแล้วและพระคำของพระเจ้ามีตอนหนึ่งใช่ไหมครับในบทเพลงสดุดีนะน่าจะบทที่139ที่บอกว่าวันทุกๆวัน นะครับผมวันทุกๆวันวันทั้งหลายทุกๆวันที่อยู่ในชีวิตของเราก็ถูกเขียนไว้ในหนังสือของพระเจ้าเรียบร้อยแล้วคือพระเจ้าทรงเห็นตอนจบตั้งแต่เริ่มต้นแล้วคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดมาตั้งแต่เริ่มต้นพระเจ้าก็เห็นตอนจบเรียบร้อยแล้วก่อนที่ท่านจะเกิดมาพระเจ้าก็เห็นตอนจบในชีวิตของท่านเรียบร้อยแล้วว่าท่านจะไปกับพระเจ้าได้ขนาดไหนนะครับผมพระเจ้ามีแผนการที่ดีให้กับท่านเรียบร้อยแล้วและพระเจ้ามองเห็นทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเรียบร้อยแล้วว่าท่านจะเผชิญอะไร พระเจ้าบอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่รู้จักท่านพระองค์เป็นพระเจ้าที่รู้จัก ทุกเหตุการณ์ ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตท่านวางใจในเราได้หรือไม่และถ้าท่านเป็นคนที่วางใจในพระเจ้าอย่างแท้จริง ท่านจะวางใจพระองค์ถึงระดับที่เรียกว่าไม่จมปลักในอดีตและไม่กระวนกระวายไปถึงอนาคตแต่สามารถจดจ่อกับพระเจ้าได้ในปัจจุบันนี้พี่น้องครับอย่าให้พี่น้องพลาดจากถ้อยคำของพระเจ้าที่พระเจ้ากำลังพูดกับท่านในเวลานี้ บางครั้งสิ่งที่พระเจ้าพูดกับท่านพระเจ้าพูดกับท่านแล้วให้ท่านสัตย์ซื่อที่จะดำเนินตามถ้อยคำของพระเจ้าที่พระเจ้ากำลังบอกให้ท่านทำณเวลานี้ณวินาทีนี้ Kingdom of God is now อาณาจักรของพระเจ้าคือเวลานี้คือเวลานี้ที่ท่านกำลังเดินกับพระเจ้าอยู่ณปัจจุบันนี้อย่าเพิ่งเอาตัวท่านเองไปอยู่กับอนาคต อนาคตพระเจ้าก็มีให้กับท่านเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ท่านจดจ่ออยู่กับพระเจ้าณวินาทีนี้นะผมเอาละนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น จากเรื่องราวเหล่านี้และขอข้ามไปข้อที่24กับ25ครับผม หญิงนั้นคลอดบุตรชายเอ้าถึงกำหนดคลอดพอดีโอเคคลอดบุตรชายและก็เรียกชื่อเขาว่าแซมสัน หลายคนน่าจะคุ้นชินแล้วอ๋อตั้งแต่ที่แบบว่าเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้กันมาว่าโอ้เด็กคนนี้จะเป็นใครนะจะโตมาเป็นใครท้ายสุดแล้วพี่น้องหลายคนน่าจะพอได้ยินชื่อนี้มาแล้วเนาะแซมสันอ๋อสรุปแล้ว ในท้องในครรภ์ของภรรยาของมาโนอานี่คือแซมสันเหรอเนี่ยใช่ครับแซมสันแซมสันแปลว่าดวงอาทิตย์ครับพระอาทิตย์นั่นแหละดวงตะวันนะครับผม ที่เล็งถึงแสงสว่างแล้วก็ความบริสุทธิ์ของพระเจ้านะผมเอาละ คลอดบุตรชายแล้วก็ตั้งชื่อว่าแซมสันเด็กนั้นก็เติบโตขึ้น และพระยาเวห์ทรงอวยพรเขา และพระวิญญาณของพระยาเวห์ก็ทรงเริ่มเร้าใจเขา ที่มหาเนดานระหว่างเมืองโสรากับเมืองเอชทาโอนก็คือกลายเป็นว่าพอหลังจากนั้นที่ แซมสันครับลูกคนนี้ได้ คลอดออกมาแล้วจากท้องของแม่ พระเจ้าก็เริ่มเปิดเผยสำแดงต่อว่าจะเสริมสร้างเขายังไงจะสอนเขายังไงผ่านพ่อแม่ผ่านเหตุการณ์ต่างๆผ่านพระวิญญาณของพระเจ้าโดยตรงที่จะเสริมสร้างแซมสันให้โตมาเป็นผู้วินิจฉัย ที่เดินในทางอาณาจักรของพระเจ้าและเพื่อช่วยกู้คนอิสราเอลให้รอดพ้น จากการข่มเหงของศัตรูนะครับผมแทบจะเรียกได้เลยว่าโอ้โหมาโนอาไม่ต้องกังวลกระวายไปถึงอนาคตเลยว่าโอ้โหนี่คือแบบว่ามาโนอาอยากจะรู้อนาคตทุกอย่างเลยว่าโอเคยังไงต่อและแซมสันคลอดมาแล้ววันนี้เขาจะเป็นแบบไหนเดือนนี้เขาจะต้องทำอะไรบ้างแล้วปีหน้าเขาจะต้องทำอะไรแบบว่าไม่ต้องกังวลกระวายทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าท่านวางใจพระเจ้าได้และพระเจ้าอยากให้ท่านจดจ่อกับสิ่งที่ท่านควรจะจดจ่อในเวลานี้ การสัตย์ซื่อกับพระเจ้า ผู้ที่สัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยพระเจ้าจะให้เขาสัตย์ซื่อในสิ่งที่มากมายด้วยทำไมพี่น้องบางคนในอาณาจักรพระเจ้าชีวิตของเขาถึงเต็มไปด้วยความเป็นพระเยซูคริสต์ชีวิตของเขาถึงเต็มไปด้วยสันติสุขความชื่นชมยินดีเต็มด้วยการสำแดงของพระเจ้าจนรู้สึกแบบว่าโอ้โหทำไมชีวิตของเขาเหมือนพระเยซูขนาดนี้เหมือนพระเยซูในแบบฉบับที่เรียกว่าสถานการณ์ในโลกเนี่ยมันดูเลวร้าย มันดูแย่บ้างมันดูดีบ้างแต่ว่าเขาสามารถอยู่ในสันติสุขกับพระเจ้าได้ตลอดเวลาเหมือนกับการเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณเลยใช่การเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณคือการที่คุณเต็มไปด้วยความเป็นพระเยซูคริสต์ทั้งความคิดจิตใจอารมณ์ความรู้สึกไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดในโลกและสามารถมีสันติสุขได้ในทุกสถานการณ์นะผมโอ้โหมันต้องเป็นแบบไหนอะถึงจะสามารถโต ฝ่ายวิญญาณจนไปถึงระดับนั้นได้ทุกๆคนที่โตในฝ่ายวิญญาณหรือเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณครับทุกคนล้วนแล้วเริ่มต้นจากการที่สัตย์ซื่อกับพระเจ้าในสิ่งเล็กๆน้อยๆประจำวันก่อน เริ่มตั้งแต่วันแรกที่เขาเริ่มต้นเดินกับอาณาจักรพระเจ้าและเขาสัตย์ซื่อกับพระเจ้าวันนั้น วันถัดมาก็สัตย์ซื่อกับพระเจ้าในวันนั้นวันถัดมาก็สัตย์ซื่อกับพระเจ้าในวันนั้นและในแต่ละวันก็สัตย์ซื่อกับพระเจ้าทุกวินาทีครับอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ ทำให้ได้มากที่สุด จดจ่อกับพระเจ้าได้มากที่สุดในทุกชั่วโมงในทุกนาทีทุกวินาทีคนที่ได้รับจากพระเจ้ามากมายมหาศาลเนี่ยเต็มด้วยความเป็นพระเยซูคริสต์ทุกคนล้วนแล้วเริ่มต้นจากการที่เริ่มต้นค่อยๆสัตย์ซื่อกับพระเจ้าทีละเล็กทีละน้อยเท่านั้นเองแต่ไม่ใช่แบบว่า พระเจ้าพูดถ้อยคำของพระองค์มาปั๊บถ้อยคำนี้ดีนะพระเจ้าแต่ว่าผมมีเรื่องอื่นที่ต้องคิดไปถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้เอาถ้าเราเอาใจของเราไปจดจ่อเรื่องอื่นที่เราคิดว่าสำคัญกว่าถ้อยคำที่พระเจ้า บอกในเวลานี้แปลว่าเราก็ไม่ได้สัตย์ซื่อกับพระเจ้าแล้ว พระเจ้าไม่อยากให้เราดำเนินชีวิต ตามสิ่งที่เรียกว่าสถานการณ์มันพาไปอ่ะ คือสถานการณ์เป็นแบบนี้เราก็เลยตัดสินใจทำ แบบนั้นทำแบบนี้พูดแบบนั้นพูดแบบนี้พระเจ้าบอกว่าทุกการกระทำ ทุกการตัดสินใจ ในชีวิตของเราขอให้มาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอให้มาโดยเสียงของพระเจ้า ขอให้มาด้วยสันติสุขของพระเจ้านำหน้า อย่าทำสิ่งนั้นอย่าตัดสินใจทำสิ่งนี้อย่าพูดสิ่งเหล่านั้นออกไปโดยที่มันมาจากสถานการณ์บีบบังคับจนเราต้องยอมทำสิ่งนั้น แต่ให้มาโดยสันติสุขของพระเจ้าอย่าหวั่นไหวให้เสียงของพระเจ้านำทุกคนที่เติบโตในฝ่ายวิญญาณและเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณล้วนแล้วเริ่มต้นจากจุดนี้ทั้งนั้นค่อยๆสัตย์ซื่อกับพระเจ้าในสิ่งเล็กน้อยจนกระทั่งพระเจ้าเพิ่มพูนให้เขามากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นครับแซมสันเด็กคนนี้ที่โตมาในทางที่ถูกที่ควรได้เกิดจากการที่มาโนอาคุณพ่อของเขาเริ่มต้นเรียนรู้เลยว่าโอเคถ้าพระเจ้าบอกให้เขาสัตย์ซื่อ แค่ไหนในแต่ละฤดูกาลก็เอาเท่านั้น ถ้าตอนนั้นยังไม่ต้องคิดมากว่าหลังแซมสันคลอดออกมาแล้วจะต้องทำอะไร ถ้าพระเจ้ายังไม่เปิดเผยสำแดงก็ยังไม่ต้องเตรียมอะไรยังไม่ต้องทำอะไร ตอนนี้ทูตสวรรค์ของพระเจ้าบอกว่าตอนนี้สัตย์ซื่อกับ แซมสันลูกของท่านที่อยู่ใน ท้องของภรรยาของท่านก่อน ตอนที่เขาอยู่ในท้องก็สัตย์ซื่อกับตอนที่เขาอยู่ในท้อง ประมาณแบบนั้น ถ้าพระเจ้าบอกให้คุณทำสิ่งนี้สิ่งนั้นในขณะที่เขาอยู่ในท้องสัตย์ซื่อในการทำสิ่งนั้น ยังไม่ต้องคิดมากว่าหลังคลอดมาแล้วจะต้องทำอะไร เดี๋ยวหลังคลอดมาปั๊บพระเจ้าจะสำแดงต่อเองว่าควรจะทำอะไรเป็นลำดับถัดไป เช่นเดียวกันครับพี่น้อง ผมรู้ว่าบางครั้งพี่น้องอาจจะคิดว่าแล้ว ผมจะไปต่ออาณาจักรพระเจ้ามากกว่านี้ได้ไงในอนาคต เริ่มต้นที่จะสัตย์ซื่อกับพระเจ้าณปัจจุบันนี้ Kingdom of God is now อย่าลืมครับขอตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งอาจจะตอกย้ำหลายรอบในคลิปวิดีโอนี้แต่มันเป็นสิ่งที่ท่านจะเป็นที่ต้องเป็นชีวิตของท่านจริงๆอ่ะจดจ่อกับพระเจ้าณวินาทีนี้ให้ดีที่สุดว่าพระเจ้าท่านสัตย์ซื่อกับถ้อยคำของพระองค์ในเรื่องอะไร และดำเนินชีวิตตามนั้นนะผมทุกอย่าง พระเจ้าวางแผนไว้หมดแล้ว พระเจ้าอยากให้ท่านหัวใจของท่านเข้าสู่การไว้วางใจพระเจ้าแบบ 100% จริงๆนะครับผมโอเคน่าจะเป็นหัวข้อที่อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องในวันนี้ แล้วก็หวังว่าถ้อยคำนี้จะเป็นคำตอบให้กับท่านแต่ละคนนะครับผมอย่าลืมนะครับว่าอาณาจักรของพระเจ้าคือเวลานี้คือวินาทีนี้ อย่าให้ศัตรูเบี่ยงเบนความสนใจของท่านจนท่านไปจดจ่อกับ อนาคตอดีตทั้งที่พระเจ้าอยากให้ท่านจดจ่อกับพระองค์เวลานี้ ใช้เวลากับพระองค์ในเวลานี้ยังไม่ต้องไปคิดถึงตัวเองกับพระเจ้าในอนาคตว่าจะเป็นแบบไหนหรือไปจมปลักว่าตัวเองกับพระเจ้าในอดีตเอ๊ะมันดีแล้วหรือยังจดจ่อกับพระเจ้าณวินาทีนี้เลยในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ท่านจดจ่อในสิ่งที่พระเจ้ากำลังเรียกให้ท่านเป็นอยู่นั่นนะครับผมโอเคขอขอบคุณพระเจ้าและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับผม